สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะกุมภ์ ตุลย์ มิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงทั่วไปนะคะในเรื่องทั้งการงานการเงินความรักกวางจะเน้นในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเป็นหลัก ก็จะเปิดเสริมในเรื่องของความรักเข้ามาด้วยเล็กน้อยนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะดูเรื่องงานเงินด้วยนะคะกวางก็ทำคลิปพิเศษให้กับเพื่อนๆแล้วก็จะทำต่อเนื่องในทุกๆเดือนแล้วก็จะไปแยกเป็นราศีให้อีกนะกวางจะเน้นทำเป็นธาตุแล้วก็ราศีแล้วก็ ลงรายละเอียดนะคะแต่ ในคลิปนี้นะคะการดูดวงทั่วไปกวางจะไม่ได้เจาะลึกหรือมีการขยายไพ่อะไรจะอ่านแบบเป็นข้อสรุปง่ายๆได้ใจความนะคะเนื้อหากระชับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียดในแต่ละราศีกันอีกทีหนึ่งนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามกลับ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่แล้วก็คนที่ผ่านเข้ามาดูเอ่อเช็ค คำทำนายนะคะในช่อง edinnosstarot เก้าเก้า ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะกวางก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์ให้ทราบนิดนึงว่ากวางปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะตอนนี้ไม่ได้รับแล้วเพราะว่าเวลากวางน้อยมากๆนะคะสำหรับใครที่ทักมาแล้วกวางไม่ได้ตอบไลน์นะคะกวางก็ต้องขอเอ่อขออภัยขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะที่ทักกันมาแล้วคือกวางก็ไม่ได้ตอบไปนั่นแปลว่าช่วงนั้นกวางไม่ได้รับนะคะหรือว่ามีคิวในเรื่องของการดูดวงถ้ากวางมีเวลาเดี๋ยวกวางจะตอบกลับนะคะว่าเปิดรับแล้วเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดไปให้กับเพื่อนๆนะนะคะอ่าโอเคเนาะ เอ่อเดี๋ยวเรามาอ่านคำพยากรณ์กันเลยนะ สำหรับธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ มิถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่ะมาทวนราศีเกิดนิดนึงนะคะชาวกุมนะคือผู้ที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาเนาะชาวมิถุนคือผู้ที่เกิด เอ่อสิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมชาวตุลคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ อ่าเรามาดูในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะสำหรับคนธาตุลมนะช่วงนี้นะคะการงานของคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาเข้ามาหรือเปล่านะคะบางคนแบบอยากเปลี่ยนงานใหม่นะคะแต่อาจจะ เอ่อมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยอาจจะต้องทนอยู่ที่เดิมไปก่อนหรือไม่ก็ยังมีงานเก่าๆอะไรที่ค้างๆที่เรายังเคลียร์ไม่จบนะคะเคลียร์ไม่เสร็จอืมเอ่อมันมีเหตุผลนะเนาะว่าทำไมเราถึง จะต้องอยู่ที่เดิมอะทั้งๆที่เราเองก็เหมือนกับไม่ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะเราเหนื่อยค่ะคุณน่าจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะนะแบบโดนเอารัดเอาเปรียบอย่างเงี้ยหรือเอออยู่ตรงนี้แล้วนะคะมันไม่ได้มีอะไรที่ก้าวหน้าขึ้นเราก็อยากที่จะเอ่อตามหาฝันของตัวเองนะคะอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้เราก็อยากที่จะ เอ่อ move on ตัวเองนะคะจากจุดหนึ่งที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย ไปอีกจุดหนึ่งที่มันดีกว่าเดิม จริงๆคุณก็รักในหน้าที่การงานเก่าๆที่คุณทำนั่นแหละนะสำหรับธาตุลม แต่เมื่ออะไรหลายๆอย่างนะคะมันไม่ได้ support เราไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจเพื่อนร่วมงานสังคมรอบรอบด้านก็อาจจะทำให้เราคิดทบทวนนะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะรอจังหวะนะหรือว่ารอโอกาสที่ดีในการเปลี่ยนงานใหม่นะคะเนี่ยดูก็รู้ว่าคุณแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะเหนื่อยนะคะเพราะว่าเจ็ดดาบเข้ามามันเหนื่อยในเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะจากคนในที่ทำงานนะคะหรือว่าคนในที่ทำงานนะคะไม่ไม่ค่อย support ในเรื่องงานเราเท่าไหร่มีแต่การแข่งขันซึ่งธาตุลมอะคุณไม่ชอบการงานอะไรที่มันอยู่บนความแข่งขัน นะคะแล้วเราจะต้องเอ่อ เอาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่มัน เป็นเรื่องของความวุ่นวายน่ะในสังคมตรงนั้นน่ะคือคนธาตุลมเป็นคนที่ชอบทำงานงานคนเดียวเงียบๆอ่ะคือถ้าอยู่กับตัวเองแล้วมันจะทำงานได้ดีกว่านะคะมันจะมีประสิทธิภาพนะคะในการคิดอะไรออกมากกว่าที่จะไปวุ่นวายอะไรนะคะในจุดนั้นแล้วเหมือนกับธาตุลมเนี่ยเวลาทำงานคุณมักจะเป็นคนทำงานในเบื้องหลังมากกว่าที่จะออกสื่อหรือออกสาธารณะนะคะหรือออกสปอตไลท์อย่างเงี้ย อ๋อแต่คุณก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทุกครั้งที่เราทำทำงานอะเราก็ตั้งตั้งใจที่จะทำนะแต่ทำไมผลงานที่เราทำมากลับไปตกเป็นของคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันไม่แฟร์กับคุณอะมันเหมือนกับการที่คุณโดนเอารัดเอาเปรียบหรือบางทีอะอาจจะมีคนเข้ามานะคะแบบขอให้คุณช่วยในเรื่องงานจริงๆคุณก็เต็มใจช่วยนะคะในในส่วนที่คุณเอ่อสามารถช่วยเขาได้แล้วพอคุณช่วยไปแล้วเขาก็เอาคุณไปนินทาเนี่ยเพราะว่าเจ็ดดาบมันมาพูดถึงเรื่องของการนินทาหรือข้อเสียเปรียบในเรื่องของคำพูดต่างๆนะคะที่คุณที่คุณเองอ่ะไม่ไม่ได้อยากอยู่ตรงจุดนี้เหมือนอยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเหมือนอยู่อยู่ไปแบบนั้นนะอยู่ไปแบบใช้ความอดทนที่จะทำงานอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้บทสรุปมันเป็นหนึ่งถ้วยเข้ามานั่นแปลว่าคุณน่าจะแบบเหมือนส่งใบสมัครนะคะ เออในเรื่องของการหางานใหม่การเริ่มต้นใหม่ไปหลายๆที่หลายๆแห่งแล้วล่ะ นะคะแล้วไพ่ก็บอกว่าการเริ่มต้นใหม่ที่คุณปรารถนาหรือที่คุณคิดไว้คุณจะได้รับการตอบรับนะคะแต่คุณอาจจะต้องเอ่อพยายามส่งไปหลายๆที่หน่อยหรือเวลาไปสมัครงานอะเราอาจจะต้องเอ่อไปหลายๆที่หน่อยแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะธาตุลมเราจะพบนะคะในงานที่เรารู้สึกว่าเราทำตรงนั้นแล้วสบายใจ นะคะการทำงานของคนเราอะต่อให้เป็นงานที่ชอบยังไงถ้าจุดนั้นอะเป็นจุดที่มันไม่น่าอยู่นะคะมันก็ไม่มีแรงผลักดันที่เราจะสามารถมีพละกำลังไปทำงานอะไรให้มันมีประสิทธิภาพที่มันดีขึ้นหรอกถ้าเราอยู่ในสังคมที่ไม่ได้ support อะไรเราเลยนะคะเหมือนการงานช่วงนี้ต้องพูดตรงๆนะว่าธาตุลมไม่ไม่ไม่ดีในเรื่องของคนเท่าไหร่ผู้คนไม่ค่อย support คุณสิ่งแวดล้อมไม่ค่อย support เป็นคนที่ต้องพึ่งตัวเองนะคะเอ่อหาที่พึ่งไม่ได้ในช่วงนี้คือไม่ไม่มีใครสามารถที่จะให้เราเป็นที่พึ่งพิงได้แต่คนอื่นมาพึ่งเราอะเหมือนกับธาตุลมเป็นคนที่อ้าแขนนะคะที่จะ พร้อมช่วยเหลือคนอื่น แต่บางครั้งอ่ะการช่วยเหลือคนอื่นไปค่ะนะธาตุลมมักจะยังไงล่ะโดนแทงข้างหลังมา เนี่ยจากหน้าไพ่เนี่ยกวางมองเลยว่าคุณน่าจะเอ่อเพิ่งโดนแทงข้างหลังมาหรือแบบเราดีอะเขาทุกอย่างเลยนะอย่างเงี้ยแต่แบบทำไมเขาต้องเอาเราไปพูดนินทาลับหลังนะคะทั้งทั้งที่ผลงานที่เราทำอ่ะมันก็เกิดจากไอเดียเกิดจากความคิดของเราอ่ะแต่ทำไมเขาถึงไปให้เครดิตตัวเองว่ามันเป็นเครดิตของเขาเนี่ยธาตุลมจะโดนอะไรแบบเนี้ย ธาตุลมบางคนอาจจะมีชิ้นงานอะไรบางอย่างที่ทำที่ทำขึ้นมาด้วยความคิด ด้วยสติปัญญาของคุณนะแต่คุณอาจจะโดนใครบางคนน่ะนะคะขโมยขโมยไปทำเองอย่างเงี้ยนะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เออทำไมอ่ะเวลาที่เรานำเสนออะไรหรือเราคิดอะไรในในสิ่งที่มันเป็นลิขสิทธิ์ของเราอะธาตุลมคนอื่นมักจะขโมยไปแล้วไปอ้างอิงว่านั่นน่ะเป็นเครดิตของเขาเองเนี่ยธาตุลมช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะเรื่องของคนนะที่อาจจะเข้ามาไม่ได้หวังดีกับเราทุกคนนะแบบประเภทแบบหวังดีประสงค์ร้ายก็มี นะคะบางคนอาจจะโดนแบบลักษณะคนสนิทอะนะคะแทงข้างหลังเราทั้งทั้งที่เราอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าอ่าคนเนี้ยที่เราแบบคุ้นเคยหรือว่ารู้จักกันมานานนะคะคนที่เราเชื่อใจนะคะคนที่เราไว้ใจได้อะจะมาแทงข้างหลังเรานะคะซึ่งจุดเนี้ยธาตุลมต้องระวังนะอ่ะอันนี้การงานก็ต้องบอกไปก่อนนะคะอ่าให้ระวังเรื่องอะไรให้ระวังเรื่องของคนหรือคนที่เข้ามาหวังดีประสงค์ร้ายอันนี้ให้ระวังนะคะคนสนิทที่เราอาจจะเคยไว้ใจแต่มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันถูกเปิดเผยมาแล้วล่ะนะคะสุดท้ายแล้วเราก็รู้แล้วว่าคนแบบนี้ไว้ใจไม่ได้ นะคะเราก็เลือกที่จะเหมือนกับบล็อกไปหรือว่าตัดออกไปเลยถามว่าถ้าลมเสียความรู้สึกไหมคือแบบคุณรู้สึกเฟลแล้วก็เสียความรู้สึกมากๆสุดท้ายคนใกล้ตัวเนี่ยแหละคือน่ากลัวที่สุดอืมคุณอาจจะกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะในบางท่านบางคนนะธาตุลมนะจบ ต่อไปมาดูเรื่องการเงินกันค่ะ สำหรับธาตุลมการเงินของคนธาตุลมกุมตุลเมถุน เอาแย่มีไพ่หกเหรียญเข้ามาสถานการณ์เป็นไพ่แบบ เอ่อห้าถ้วยนะคะ โอเคตัวคุณได้หกเหรียญห้าถ้วย ธาตุลมช่วงนี้เสียเงินก้อนไปหรือเปล่าหรือว่าการเงินอะไรที่เราคาดหวังเอาไว้ในเรื่องของการลงทุนหรือว่าผลกำไรที่เราคิดเอาไว้อะมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดหรือถ้าคุณมีหุ้นส่วนด้วยยิ่งน่ากลัวนะคะช่วงนี้คือแบบว่ามีโอกาสที่คุณจะโดนเอารัดเอาเปรียบอะคุณรู้สึกว่า เรื่องของเงินมันไม่แฟร์กับคุณนะเหมือนเหมือนตอนนี้ธาตุลมคุณกำลังโดนใครเอาเปรียบในเรื่องของการเงินอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ดูสิหกเหรียญคือการแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันนะคะแล้วคุณรู้สึกว่า มันมันมันไม่คุ้มค่าอ่าต่อสิ่งที่ที่เรารอคอยหรือว่าเราไปคาดหวังตรงนั้นเอาไว้อะ เงินทำให้เรา รู้สึกว่าเราต้องตัดมิตรภาพบางคนออกไปด้วยนะ คืออาจจะจำเป็นจะต้องตัดใครออกไปแล้วเรื่องเงินอะมันเหมือนกับทำให้คุณเสียความรู้สึกจากใครบางคนที่คุณอาจจะแบบไว้ใจมากอะอาจจะเป็นคนสนิทหรือไม่ก็เป็นคนรักของคุณก็ได้ นะคะ โอเคนะ ทีนี้มีไพ่เด็กเหรียญเข้ามามีเรื่องของการรอคอยในเรื่องของการเงิน นะคะ อืมแต่สิ่งที่เรารอคอยอะ ตอนนี้นะยังไม่สำเร็จตามที่เราตั้งใจเอาไว้หรอกนะก็อย่างที่บอกตอนนี้มีปัญหานะคะกับกับคนอื่นในเรื่องเงินหรือคนอื่นนั่นแหละเอาความเดือดร้อนมาให้เราเอาเอาปัญหามาให้เราแก้อะเออแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินซะด้วยสิฉะนั้นกวางก็จะต้องแบบเตือนธาตุลมเอาไว้เลยนะว่าถ้าช่วงเนี้ยใครก็ตามมาพูดถึงในเรื่องเงินเงินทองทองกับเราอะคุณต้อง save ตัวเองไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไว้ใจหรือเชื่อใครเชื่อใจใครแม้กระทั่งคนสนิทของคุณก็ตามอืม คือบางคนเนาะถ้าไว้ใจมากเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยก็เชื่อใจแบบใครพูดใครเตือนเนี่ยนะคะธาตุลมก็อาจจะแบบไม่ฟังอ่ะคือจุดที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือจุดที่แบบว่าใครก็เตือนคุณไม่ได้อะในเรื่องของการเงินอ่ะเพราะดูแล้วธาตุลมเป็นคนขี้สงสารคนอื่นอะแล้วก็ เป็นคนที่ใจอ่อนง่ายนะคะ เวลาใครบีบน้ำตาแม่แม่แม่มาคุณอาจจะมีพูดบ่นบ้างอะอาจจะแบบ เอ่อพูดอะไรในทำนองที่มันอาจจะแรงๆบ้างอะแต่คุณก็พูดไปอย่างนั้นนะแต่จิตใจลึกๆอะนะคะคุณก็ยินดีแล้วก็ที่จะช่วยเหลืออยู่ดีอะนะคะ โอเคเนาะคือบางทีเราก็อยากปกป้องตัวเองไงถ้าลมเราก็พยายามที่จะปฏิเสธคนอื่นในเรื่องของเงินนะนะพยายามจะทำแบบนั้นพยายามที่จะแบบใจแข็งพยายามที่จะ เอ่อไม่อ่อนไหว ในความน่าสงสารของคนอื่นคือเราก็รู้นะว่าเราต้องสงสารตัวเองหรือเปล่าธาตุลมคือคุณรู้นะว่าเออฉันต้องสงสารตัวเองนั่นแหละแต่บางทีมันอดไม่ไม่ได้อะคือต้องลงเข้าไปช่วยเหลือเขาไป support เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วสุดท้ายคนที่เดือดร้อนก็เป็นคุณอะ ฉะนั้นคุณต้องระวังนะคะเวลาที่แบบจะช่วยเหลือใครอะอย่าไปเอ่อมีความใจอ่อนอะไรมากมายนะคะ คนเราอะเวลาขอความช่วยเหลืออะไรน่ะ ก็น่าสงสารหมดแหละแต่บางอย่างอะเราก็ต้องดูศักยภาพของเราด้วยแล้วก็เราเราต้องทบทวนดีๆว่าก่อนที่เราจะคุยกับใครในเรื่องของเงินหรือเราจะให้ใครยืมเงินเนี่ยเราก็ต้องมองที่ศักยภาพตัวเราเลยอันดับแรกว่าเออ ถ้าเราช่วยเขาอะ ไปอะ เงินตรงนั้นเนี่ยเราต้องเผื่อใจไว้ครึ่งนึงคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้คืนเข้าใจปะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะเออถ้าเขา โอเคเขาอยากเป็นเพื่อนเราหรือว่าไม่อยากหักมิตรกันเพราะเรื่องเงินอะเขาก็ต้องคืนเราใช่ปะกวางก็อยากจะให้เพื่อนๆอะเผื่อใจ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่าไปให้ใจใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเราให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าเราคาดหวังในตัวเขา เออว่าเขาจะต้อง เอ่อเป็นในแบบที่เราพอใจเป็นในแบบที่เราพึงพอใจและถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นล่ะสุดท้ายเราเสียอะไรบ้างเราเสียทั้งเงินเราเสียทั้งความรู้สึกเราเสียทั้งมิตรภาพทั้งทั้งที่คุณก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะกำลังเสียมิตรนะคะเพราะผลประโยชน์ในหุ้นส่วนก็ได้นะ อืมเจ็ดไม้เท้าก็เข้ามา เนี่ยเหมือนกับธาตุลมอ่ะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน นะคะเป็นคนเป็นคนที่แบบแข็งแข็งนอกนะแต่อ่อนในคือแข็งนอกในลักษณะแบบปากก็แบบปฏิเสธไปอ่ะพอเขาตื้อเขาหน่อยคุณก็แบบใจดีเชื่อเขาหลงเชื่อเขาหลงสงสารหลงเข้าไปช่วยเหลือเขาในเรื่องของเงินนะคะแล้วการเงินที่คุณเสียไปอาจจะมาในเรื่องของความรักด้วยก็ได้นะคะ โอเคนะธาตุลมก็ต้องระวังในเรื่องเงินช่วงนี้คือถ้าตัวคุณน่ะโดยลำพังอ่ะคุณมีเงินเก็บนะคะจริงๆคุณคุณแทบจะแบบ ไม่มีสถานการณ์อะไรที่มันฉุกเฉินที่จะต้องรีบใช้เงินอะไรตอนนี้หรอกแต่คนอื่นจะนำความเดือดร้อนมาให้คุณน่ะซึ่งปังก็เตือนคุณแล้วนะก็ให้ระวังนะคะในเรื่องเงินเนาะ อ่ะต่อไปมาดูความรักกันบ้างอ่ะจบก่อนนะเรื่องเงินเอ่อกวางไม่ได้อ่านละเอียดนะคะเพราะว่าไม่ได้มีการขยายไพ่อะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวไปดูในราศีนะเดี๋ยวกวางจะไปทำแยกให้อ่ะมาดูกันค่ะสำหรับความรักธาตุลม ดูคนโสดก่อนเนาะ คนโสดนะคะ เอ่อ ได้มีสี่ถ้วยเข้ามานะคะมีไพ่อัศวินดาบ มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะเก่าใหม่ก็เข้ามาแต่คุณเองก็ เหมือนกับยังไม่อยากที่จะไป เอ่อคาดหวัง หรือไปโฟกัสที่ใครในเรื่องของความสัมพันธ์ เอ่ออาจจะเป็นเพราะคุณเองก็มีอดีตในเรื่องของความรักที่มันไม่ดีอะนะเป็นอดีตความรักที่อาจจะเคยแบบโดนหลอกหรือเคยผิดพลาดมา แล้วช่วงนี้เวลาที่เราจะเลือกใครอะเราอาจจะต้องแบบใช้สติใช้ปัญญานะคะแล้วก็ต้องคิดทบทวนหนักอย่างหนักเลย แล้วก็ยังลังเลที่จะเลือก เพราะว่ายังไม่มีใครใช่นะคะ คือมีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆโอเคแต่ที่จะแบบไปให้คาดหวังหรือไปโฟกัสที่ใครเลยเนี่ยตอนนี้คนโสดรู้สึกว่าเงินสำคัญมากกว่าช่วงนี้ทำงานหาเงินแล้วมันเป็นช่วงที่คุณกำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะกำลังจะ มีหน้าที่การงานที่ เราอาจจะ เหมือนกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างรากฐานให้กับตัวเองอะกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆเหมือนกับธาตุลมอะคุณอะรู้จักความเป็นตัวตนของตัวเองดีเนาะว่า ถ้าเรามีความรักตอนนี้แล้วถ้าเกิดความรักมันมีปัญหาไปพร้อมๆกับการงานอะธาตุลมจะเป็นคนที่เลือกความรักเอาไว้ก่อน นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างบูชาความรักถ้ารักใครแล้วว่าคุณไม่เอาอะไรเลยนะแม้กระทั่งแบบเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ต่อเราเราก็ไม่อยากได้อะนะคะเราก็จะไปเหม่อนั่งเหม่อลอยคิดถึงแต่เขาคนนั้นนะคิดถึงแต่คนที่เรารักอะถ้าช่วงมีปัญหากันเนี่ยนะคุณจะต้องหาวิธีทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาเขาไว้เนี่ยมันก็มีผลกระทบในเรื่องของการงานแทนที่เราจะเอาสมาธิเอาจิตวิญญาณของเราไปโฟกัสในเรื่องของงาน ในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆนะคะ กลับกลายเป็นว่าเราต้องเอาเวลาทั้งหมดไปโฟกัสที่ความรัก อืม มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบว่ายังไม่อยากที่จะ enjoy อะไรกับความรักในช่วงนี้นะคนโสดก็ตั้งใจที่จะเป็นโสดต่อไปนะคะพอเป็นไพ่ The Hierophant เข้ามาเนี่ยคุณมีข้อจำกัดในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะมีคนคุยก็ได้ก็ไม่ได้ปิดกั้นแล้วก็ไม่ได้ปิดโอกาสใครแต่ว่าคุณก็ไม่อยากให้ใครมาคาดหวังในตัวคุณและอีกอย่างธาตุลมคนโสดคุณก็ไม่ได้คาดหวังที่ตัวใครด้วย นะคะฉะนั้นคุณมีกรอบมีกฎมีเกณฑ์กับชีวิตของตัวคุณเองอะ นะว่าเออตอนนี้คุณจะต้องโฟกัสที่กับอะไรนะเหมือนกับคุณวางแผนให้กับชีวิตของตัวเองเลยแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักนะแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสแต่ถ้าจะมีการคุยกันหรือการคบกันจริงๆอ่ะคุณไม่ได้ซีเรียสเออประมาณคุยกันเป็นเพื่อนไปเรื่อยๆก็ได้นะคะอนาคตจะตอบโจทย์เป็นคนรักได้ไหมมันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งคุณเองก็ยังไม่สามารถใช้เวลาเพียงเท่านี้ในการตัดสินใจได้ว่าใครคือคนที่ใช่นะมีทางเลือกเข้ามานะในเรื่องของความรักอะบางคนก็อาจจะมีเอ่อ daddy daddy รุ่นใหญ่อย่างเงี้ยเข้ามาชอบอะ ธาตุลมจะมีเสน่ห์กับคนรุ่นใหญ่นะคนที่แบบอายุมากกว่า นะคะเข้ามาชอบคุณอย่างเงี้ย นะหรือตอนนี้ถ้าใครอยู่ในสถานที่ทำงานหรือกำลังเริ่มทำงานนะคะเหมือนกับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ support คุณอยู่นะคะแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอาจจะคิดมากกว่าเจ้าเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเจ้านายคุณไหมที่แบบชอบคุณหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ อืมคนโสดเนี่ยถามว่าโสดจริงไหมก็โสดในลักษณะแบบ มีเข้ามาเรื่อยๆก็แล้วกันเออมันก็อยู่ที่เราว่าเราเลือกที่จะเปิดใจศึกษาเรียนรู้กับคนคนนั้นไหมแต่กวางมองว่าคุณไม่ได้เปิดใจหรือศึกษาเรียนรู้กับใครเป็นพิเศษหรอกสำหรับคนโสดก็คือแบบไปเรื่อยๆก่อนในช่วงนี้นะคะอ่ะจบคนโสด นะอ่ะทีนี้มาดูสำหรับคนที่ มีปัญหาความสัมพันธ์นะคะบทสรุปเป็นไพ่ The High Priestess เข้ามานะเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ เออความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะของคนที่อยู่ เอ่อในบริบท ของความคลุมเครืออยู่ภายใต้แสงเงาจันทร์ ถ้าเป็นในลักษณะของคนที่มีคนคุยกวางมองว่าคุณน่าจะ อยู่ในความสัมพันธ์แบบลับๆอ่ะไม่ไม่ได้ถูกเปิดเผยความเป็นตัวตนขึ้นมานะคะว่าคุณคือใครในชีวิตเขาอะ หรือไม่คุณก็อาจจะแบบไปไปจับเขาได้ว่าเขาอาจจะมีแฟนมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ หรือเขาอาจจะเข้ามาแบบว่าในช่วงเวลาที่เราเหงามากๆอ่ะเออเข้ามาในช่วงเวลาที่ที่เราแบบใจอ่อนแออ่ะจิตใจมันว้าเหว่มันเหงานะคะก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะ แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนกับธาตุลมคุณไม่อินแล้วอะค่ะ คุณอยากกลับไปอยู่ในจุดที่เราเคยเป็นตัวเองได้ดีกว่านี้ แต่มันติดอยู่ตรงที่แบบคุณรักเขาอะคุณคุณในลักษณะแบบมีใจให้เขาอะเพราะเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์อะนั่นก็คือความรู้สึกของคุณมันยังไม่ได้เข้มแข็งพอขนาดนั้นที่จะตัดใจเขาได้ในทันทีแต่เราก็คิดถึงในเรื่องของการ move on ไว้บ้างแล้วล่ะ นะคะ อืมสำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วแต่อยู่ในความสัมพันธ์แบบคลุมเครือ นะคะนั่นก็แปลว่าคุณน่าจะ เอ่อเริ่มกลับไปทบทวนในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะว่าเขาคือคนที่ใช่ที่เราอยากจะฝากชีวิตไว้ไหมมันอาจจะมีความผิดพลาดอะไรบางอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นกับคุณโดยที่เขาทำให้เรามีความรู้สึกแบบอยากจะเปลี่ยนใจไปจากเขาคนเนี้ย อืมเหมือนเหมือนธาตุลมอ่ะเหมือนกับคุณแบบอยากเปลี่ยนใจจากคนคนนี้มากเลยอ่ะคือแบบว่า เอ่ออยากจะไปมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเองคือไม่อยากอยู่ ตรงนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขใดๆอะไรในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะ แสดงว่าคุณน่าจะเข้าไปคบกับใครสักคนที่แบบชอบมีเงื่อนไขให้กับชีวิตคุณอะ เหมือนเขา control คุณอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็มีการกระทำอะไรบางอย่างที่คุณเอ่อรู้สึกว่า มันเป็นปัญหาต่อความรู้สึกของคุณโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพจิตเหมือนกับคุณรักเขาแล้วคุณไม่มีความสุขอะความสัมพันธ์นี้มันไม่ happy คุณไม่ happy เลย นะคะ อือฮึ แล้วคุณก็แบบไม่ได้มีเวลามากพอที่จะมาเดาอารมณ์ของเขาว่าเขาต้องการอะไรอะ อย่างเงี้ยคุณน่าจะไปเจอคนในลักษณะขี้งอนงอนเก่งทัศนคติไม่ตรงกันแล้วก็เออเป็นคนที่ค่อนข้างโลเลอย่างเงี้ย นะคะก็ทำให้คุณนั้นนะต้องต้องกลับไปแบบขอทบทวนความสัมพันธ์เนี้ยว่าเออคนคนนี้ใช่ไหมที่เราจะฝากชีวิตไว้ให้อ่ะถ้าเรามองเหมือนกับถ้าคุณมอง เรื่องของความรักคุณก็อยากให้เป็นเขานั่นแหละแต่คุณอะตอนนี้คุณเลือกที่จะเอาความรักวางไว้ตรงกลางอะแล้วก็คิดตามเหตุและผลในความเป็นจริงว่า เออถ้าเราฝากชีวิตไว้กับเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะเขาทำไมสร้างเงื่อนไขอะไรให้กับเราเยอะมันดูยากไปหมดเลยอะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะคะ มันน่าจะมีข้อผิดพลาดอะไรที่เขาทำให้คุณรู้สึกแบบเสียใจ รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเป็นปมฝังใจเป็นเรื่องอดีตที่มันไม่สามารถลืมเลือนได้นะคะ เขาจะเป็นคนเอาแต่ใจแล้วก็ชอบพูดจาอะไรข่มเราไหมอย่างเงี้ย นะก็อาจจะทำให้ธาตุลมคุณไม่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 อยากที่จะคาดหวังอะไรในตัวเขาหรือถึงขั้นพีคสุดก็คือคุณโดนปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของการนอกใจเขาจะนอกใจคุณหรือไปมีใครแล้วคุณไปจับได้อะค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยแบบอยู่ในสภาวะคลุมเครือแต่กวางมองไปที่ธาตุลมนะว่าคุณอะอยากจะเปลี่ยนใจจากเขาคนเนี้ยคุณอยากเปลี่ยนใจแบบ เอ่อ ลองไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็เดินบนเส้นทางของตัวเองโดยที่แบบเราไม่ต้องพึ่งพาเขาเลยได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะคุณคิดแบบนั้นนะอันนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะต่อไปมาดู soulmate นะคะ soulmate ได้ The Sun นะคะ Energy ของ soulmate ได้ The Sun ถือว่าบทสรุปเป็นไพ่ที่ดีนะ อ่ะฮะ คุณไม่แน่ใจนะคะว่าคนคนนี้เขาคือคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า คุณยังไม่กล้าฟันธงนะคะแต่เขา action กับคุณค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากแต่คุณแบบยังไม่อยากที่จะคาดหวังไปไกลเบอร์นั้นมันก็รู้สึกดีนะที่มีเขาเข้ามาในชีวิตนะนะคะ โอเคเขามีความเป็นผู้ใหญ่เขาเอ่อ มีความสามารถที่เขาก็ได้โชว์ศักยภาพแล้วว่าเขาว่าสามารถดูแลคุณได้เนาะด้วยไพ่พระใบนี้แต่คุณไม่แน่ใจว่าจะใช่เขาคนนี้ไหม ความสัมพันธ์นี้อาจจะมาเร็วนะคะมาเร็วไปเออแบบยังใช้เวลาไม่นานนะคะเขาก็เริ่มจะพูดถึงเรื่องสถานะแล้วนะคะหรือว่า เอ่อถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเป็นแฟนกับเราแล้วนั่นหมายถึงมีการวางแผนในเรื่องของงานแต่งงานหรือมีการวางแผนอะไรที่เราจะทำอะไรร่วมกัน นะคะแต่เหมือนกับธาตุลมคุณยังไม่มั่นใจคุณยังไม่แน่ใจนะว่า เอ่อ มันจะสามารถเป็นแบบนั้นได้ไหมอาจจะเป็นเพราะธาตุลมคุณอยากจะไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆก่อนหรือเปล่านะ อืมอย่าไปโฟกัสในเรื่องของงานอย่าไปโฟกัสในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยเหมือนกับธาตุลมคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อมองอนาคตความก้าวหน้าในเรื่องของการเงิน การงานเป็นหลักใหญ่ นะคะคุณก็เลยอยากให้เขาคนนั้นใจเย็นๆก่อนถ้าเป็นในลักษณะของคนคุยกวางบอกเลยว่า เหมือนตัวคุณน่ะนะคะอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ อ๋อจริงๆอ่ะคืออยู่ในช่วงของการฟันธงว่าเขาคือคนที่ใช่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะมันอาจจะมีบางจุดที่คุณไม่โอเคกับเขา อาจจะเป็นในเรื่องของอายุไหมคุณคุณอาจจะคบกับคนที่อายุมากนะคะหรือปัญหาอื่นๆในเรื่องของระยะทางก็ได้ที่คุณเองก็มองว่ามันห่างไกลกันเกินไป นะคะเป็นรักระยะทางไกลอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้แบบใกล้ชิดกันอะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตอะนะคะมันจะสามารถที่จะไปถึงจุดในการใช้ชีวิตคู่หรือเอ่อเรียกว่าแฟนกันได้ไหมโอเคแต่ตัวฝั่งตรงเขาว่าเขาว่าเป็นคนที่มั่นใจนะคะแล้วว่าแบบดูเหมือนชัดเจนกับคุณน่ะนะคะแต่คุณก็ยังแบบไม่ได้แบบ เออแน่ใจในความชัดเจนนั้นต่อให้เขา action กับเราดีหรือว่าดูแลเราดียังไงคือพูดง่ายๆเลยคุณคุณต้องการพิสูจน์อีกนะคะคุณต้องการให้เขาตอบโจทย์เราได้เพื่อความแน่ใจเพราะคุณมองว่าถ้าเขาไม่ใช่คุณก็จะไม่เสียเวลาไง อืมแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แต่คือเขาคนนั้นใจร้อนกับคุณแม่เขาอยากแบบอยากแต่งงานกับคุณอยากชัดเจนกับคุณอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวธาตุลมเองอ่ะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมในจุดนี้นะคะเท่าที่ดูนะสำหรับคนมีคู่ โอเคก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากนะสำหรับ soulmate นะคะ soulmate อ๋อคนคุยกวางก็พูดไปแล้วเนาะกวางเบอร์อะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆก็มีเท่านี้แหละนะธาตุลม ก็จบแล้วนะคะคืออ่านแบบง่ายๆอ่ะได้ใจความอ่ะนะวันนี้กวางก็ไม่ค่อยมี passion เท่าไหร่นะมีธุระอะไรให้ต้องคิดอีกเอาเป็นว่าเดี๋ยวกวางจะพยายามทำให้มันละเอียดกว่านี้นะคะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวไว้ติดตามกันใหม่นะคะใน อี พี ต่อไปแล้วก็ อี พี หน้ากวางก็จะพยากรณ์ในเรื่องของธาตุเกี่ยวกับความรักเน้นๆนะคะเป็นการขยายไพ่ด้วยนะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย